เลนส์ Progressive จะมาตอบโจทย์ให้ดูได้ทั้งไกล ใกล้และก็กลางด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ตนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเลนส์ Progressive และเป็นผู้ก่อตั้งร้านแว่นตา iWear ครับ สายตายาวตามอายุเนี่ยฮะเกิดเนื่องจากว่าอายุเราเพิ่มขึ้น พออายุเพิ่มขึ้นอวัยวะบางส่วนที่ใช้ในการมองใกล้เนี่ยนะฮะก็เริ่มเสื่อมลง ดังนั้นการมองใกล้ในระยะประมาณ ยี่สิบห้า เซนจนถึง ห้าสิบ เซนเนี่ยก็จะไม่ชัดจำเป็นจะต้องมีแว่นตาสายตาบวกนะครับ เพื่อเอามาช่วยให้การดูระยะใกล้ชัดขึ้น เนื่องจากว่าการมองใกล้เนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีความสามารถในการเพ่งให้เพียงพอกับการมองระยะใกล้ และอัตราการเพ่งเนี่ยนะครับ ความสามารถในการเพ่งเนี่ยลดลงตามอายุของเรา เมื่อเราอายุมากขึ้น ความสามารถในการเพ่งก็จะลดต่ำลง เราสังเกตได้ง่าย ๆเลยนะฮะว่าเมื่อเราดูระยะใกล้เนี่ยเราเริ่มจะไม่ค่อยชัด ต้องถอยห่างออกไป เพื่อให้มันชัดขึ้น ดังนั้นเราจะต้องมองวัตถุหรือมองสิ่งที่เราต้องการเห็นเนี่ยให้ห่างออกจากตัวไปมากกว่าปกติ ถ้ามองในระยะเดิมที่เคยชัดแต่กลับไม่ชัดเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มมีอาการสายตายาวตามวัยแล้วครับ เนื่องจากว่าพอเราอายุ สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยนะฮะเราก็ยังทำงานอยู่ เราก็ยังอ่านหนังสืออยู่ทำงานระยะใกล้อยู่นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องหาตัวช่วยเพื่อมาทำงานระยะใกล้ ตัวช่วยนี้ก็คือแว่นสายตายาว แว่นสายตายาวมีง่ายๆเลยก็มีเขาเรียกว่าเลนส์ชั้นเดียวนะครับ ที่เราเรียกเลนส์ชั้นเดียว คือสามารถใส่ปั๊บเป็นตายาวค่าสายตาบวก เราก็จะสามารถมองระยะใกล้ได้ แต่เมื่อใส่เลนส์ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ มองใกล้ชัด แต่พอมองไกลเนี่ยด้วยเลนส์ตัวนั้นเนี่ยจะไม่ชัด เพราะว่าไม่ใช่สายตาดูไกล ดังนั้นเขาจึงผลิตขึ้นมาอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าเลนส์สองชั้นนะฮะเพื่อให้ชั้นบนเนี่ยมันดูไกล ชั้นล่างส่วนล่างดูใกล้ เหตุผลที่เอาส่วนบนดูไกลไว้ข้างด้านบน และใกล้ไว้ด้านล่างก็เพราะว่าพฤติกรรมการมองของคนเราเนี่ยเรามองไกลเนี่ยอยู่ด้านบนเป็นหลัก และดูใกล้เนี่ยอยู่ด้านล่างเป็นหลัก แต่ว่าเมื่อมีสองชั้นเลนส์ก็จะมีรอยต่อ แล้วมองได้แค่ระยะไกลกับใกล้ขาดระยะกลาง ระยะกลางคือระยะประมาณตั้งแต่ ห้าสิบ เซนถึงประมาณ เจ็ดสิบ เซนเนี่ยนะครับเรียกว่าระยะกลางและระยะกลางเนี่ยก็จะหายไป ดังนั้นเราเลยคิดเลนส์อีกตัวหนึ่งชื่อว่าเลนส์ progressive เลนส์ progressive จะมาตอบโจทย์ให้ดูได้ทั้งไกลใกล้และก็กลางด้วยครับ จริงๆเลนส์แว่นตาเนี่ยนะครับเป็นตัวที่เราการมองผ่านเลนส์แว่นตาเนี่ยเพื่อให้ภาพเนี่ยไปตกอยู่ที่ retina เพื่อให้ภาพคมชัด ดังนั้นเมื่อเลนส์มันมีหลายโฟกัสมันมีทั้งไกลทั้งกลางทั้งใกล้ เราจึงจำเป็นต้องรู้วิธีการมองว่าจะมองที่จุดไหนของเลนส์ให้ได้ภาพคมชัดซึ่งเมื่อก่อน สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่อายุเราเนี่ยสี่สิบ ปีเราไม่เคยใส่เลนส์ progressive พอมาใส่เข้าหลังจากอายุ สี่สิบ ก็จะต้องมีการฝึกในการใช้ให้ถูกต้องมองให้ถูกต้องตามตำแหน่งของโฟกัสของเลนส์ ถ้าเป็นเลนส์ชั้นเดียวเนี่ยถ้าผมใส่เลนส์ชั้นเดียวแว่นตาเนี่ยผมจะอ่านหนังสือได้ชัด นะครับแต่ผมเหลือบขึ้นมองผมจะมองไกลไม่ชัด ผมจะอ่านได้แค่ใกล้ถ้านี่คือเลนส์ชั้นเดียว แต่เมื่อไหร่ตัวนี้เป็นเลนส์ progressive progressive ก็จะสามารถมองมือผมเนี่ยได้ชัด แล้วก็มองไกล ได้ชัดดังนั้นการมองจะต้องมองไกลอย่างนี้ แล้วดูใกล้ใช้เหลือบตาลงด้านล่างอย่างนี้ คุณก็สามารถอ่านได้แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณก้มหน้า ประมาณนี้ เนี่ยฮะตอนนี้มือผมเบลอเพราะผมเอาส่วนบนของเลนส์แว่นตาเนี่ยมาอ่านหนังสือมาดูระยะใกล้ ซึ่งมันเป็นการใช้แบบไม่ถูกต้อง ถ้าเราต้องการเห็นชัดต้องค่อยๆเงยขึ้นมานะครับแล้วก็ตายัง ดูที่มืออยู่แล้วก็จ้องไปด้านล่างของเลนส์ นี่คือวิธีการใช้ที่ถูกต้อง ปวดหัวเนี่ยมันเกิดมาจากมีอาการผิดปกติบางอย่างที่เกี่ยวกับทางสมองนะครับคำว่าสมองมันคือโทษมีไม่ใช่เป็นโรคอะไรนะครับแต่เพียงแต่ว่าสมองเนี่ยไม่เคยชินกับการมองภาพที่เลนส์ที่มีหลายโฟกัส พอสมองไม่เคยชินเนี่ยสมองก็จะมีอาการปวดหัวบ้างซึ่งอันนี้เกิดจากความไม่เคยชินงั้นถ้าเราการมีการปรับตัวนะครับแล้วเราสามารถใช้ได้ถูกวิธี สมองปรับตัวได้อาการเหล่านี้ก็จะหายไป คำว่าแพงนะครับ สินค้าที่แพงก็คือสินค้าที่ ใช้ไม่คุ้มค่า นะครับอะไรที่เรียกว่าแพง ก็คือเราซื้อมาแล้วเราใช้ไม่คุ้มอันนั้นคือแพง แต่ถ้าเราซื้อมาแล้วเราใช้ได้คุ้มกับค่าที่เราจ่ายไปผมก็ถือว่าไม่แพง แต่ถามว่าราคามันสูงกว่าเลนส์ชั้นเดียวหรือไม่มันแน่นอนเพราะว่าการผลิตแตกต่างกัน นะครับนอกจากการผลิตแล้วการ fitting การประกอบก็แตกต่างกัน ต้องใช้ความสามารถทั้งทั้งผลิตในการผลิตและการประกอบ ดังนั้นตัวนี้จึงอาจจะราคาสูงกว่าเลนส์ชั้นเดียวแน่นอนครับ ราคาเลนส์ Progressive ที่ร้าน iWear ราคาเริ่มต้น สองพันห้าร้อย บาทครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทเป็นเลนส์สต็อก Progressive ความหมายคือสายตาจะต้องไม่เกิน ลบสองร้อย ไม่มากกว่าบวกสามร้อย และไม่มีสายตาเอียง เราถึงเป็นเลนส์สต็อกที่ราคาเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาท อันนี้เป็นราคาลดแล้วนะครับ ปกติราคา สามพันห้าร้อย บาท ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาทครับ อย่างที่บอกไปแล้วฮะเลนส์ Progressive มี สอง แบบ ถ้าคุณไม่สามารถใส่เลนส์เลนส์สต็อกได้ เนื่องจากคุณมีค่าสายตาเอียง หรือสายตาที่มากกว่าที่ผมบอกไปแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการวัดสายตานะครับให้ถูกต้อง และจะต้องสั่งเลนส์สั่งขัดพิเศษด้วย digital freeform นะครับ เทคโนโลยี digital freeform เนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถออกแบบเลนส์ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้งั้นที่ร้านของเรานะครับก็จะมีการสอบถามลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้เลนส์ Progressive เพื่อเอาไปใช้งานในงานประเภทไหนนะครับในตำแหน่งประมาณไหนระยะขนาดไหน ข้อมูลเหล่านี้นะครับจะถูกเก็บข้อมูลเพื่อนำไปออกแบบเลนส์ Progressive Freeform ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าครับ แต่ถ้าเป็นเลนส์สต็อกที่ผมได้กล่าวไปแล้วเลนส์สต็อกเนี่ยจะถูก fix โครงสร้าง เราไม่สามารถกำหนดได้ นะดังนั้นเลนส์ digital freeform ที่มีราคาสูงกว่า ก็เพราะว่าเป็นการสั่งขัดพิเศษ เลนส์ Progressive Premium นะครับเทคโนโลยี Digital Freeform ราคาเริ่มต้นที่ หกพัน บาทครับ ผู้ที่ยังไม่มั่นใจนะครับ หรือว่าอยากหรือได้ข้อมูลเกี่ยวกับเลนส์ Progressive มาจากเพื่อนมาจากที่คนอื่นที่บอกว่าเลนส์ Progressive ใช้ยาก หรือว่าแม้กระทั่งใช้ไม่ได้เลยเนี่ยนะครับก็ผมอยากแนะนำให้เข้ามาที่ร้านแว่นตา iWear ของเรานะครับ มาตรวจวัดสายตามารับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วลองทดลองด้วยตัวท่านเอง เพราะที่ร้าน iWear เนี่ยจะมีเลนส์ Progressive ให้คุณทดลองใช้ก่อนที่จะตัดสินใจ เมื่อคุณทดลองใช้แล้วชอบตัดสินใจแล้วถึงแม้ว่าหลังจากที่คุณมารับแว่นสายตา Progressive จากเรานะครับ อาจจะต้องมีการปรับตัว อาจจะต้องมีการฝึกใช้ แล้วใช้ไม่ได้จริงๆนะครับ ทางเราจะรับผิดชอบแก้ไขให้จนใช้กันได้ครับ